ถอน กดนะโดนแล้วโดนแล้วอ้าวอะไรเนี่ย กดนะกดโดนแล้วโดนแล้วครับ ยังไง ถอน กดนะโดนแล้วโดนแล้วอ้าวอะไรเนี่ย กดนะกดโดนแล้วโดนแล้วครับ ไหลไหลโดน ไหลไหล อินบตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยฮะนี่ฮะหมายสวยๆของเราวันนี้ฮะ นี่ครับ มาอยู่ตรงโค้งพอดีครับ ครับเดี๋ยวขอตัวจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะนั่งตรงนี้ครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวไปจัดเตรียมอุปกรณ์สักแป๊บนึงฮะ ตกปลากันครับ ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาและ FC POK Fishing ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกหนึ่งทริปครับนะวันนี้พานะออกมาอยู่หมาย คลองยางครับตรงนี้ก็คลองยางจะบรรจบกับคลองส้มครับตรงนี้ วันนี้เราก็จะเปิดด้วยคันระยะ 4.5 ครับตกเป็นไม้ตายตะกัวเบาฮะสายเมนที่ใช้ก็ 2.5 สายหน้า 1.5 ตะขอ 0.8 2 ตะขอ ตกเป็นไม้ตายตะกัวเบาฮะนะเดี๋ยวมาดูกันครับ แต่ผมมองดูแล้วมีปลาขึ้นฮะ เห็นหลายตัวเหมือนกันฮะตัว ขึ้นน้ำใหญ่ๆอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรฮะนะแต่ว่า ร่องรอยฮะเยอะมากครับนะ หลักๆที่เห็นนี่ข่ายทั้งนั้นนะครับ แต่น่าจะยังไม่มีแหน่าจะมีแต่ข่ายฮะดูแล้วไปครับนะเหยื่อก็เข้าแล้ว อุปกรณ์ก็พร้อมแล้วไปครับตกปลากันครับ อ่อยไปบ้างแล้วครับนะไปครับ มาจับจีบบีบตูดไม้แรกกันเลย อ่อยไปสัก กำมือได้แล้วครับ น้ำตรงนี้ก็ไม่ค่อยลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.20 เมตรครับ ไป เรียบร้อยไปแล้วไม้แรกลงน้ำไปแล้วครับ มาดูครับว่าวันนี้เราจะหมานไหมฮะ <laughs> จะมีปลาอะไรกันบ้าง จุดนี้ไม่เคยมานั่งเลยนะครับ ครั้งแรกครับ ที่ตรงนี้ก็ผ่านบ่อยฮะแต่ที่ไม่อยากมานั่งอะเพราะว่า <laughs> ปัญหาคือนี่แหละครับอยู่ริมทางฮะและติดถนนนี่ ผู้คนแวะเวียนมาบ่อยฮะขายแหนี่บ่อยเลยครับตรงนี้ครับมาแล้วลองดูครับ เผื่อที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะไม่อันตรายก็ได้ครับ <laughs> ไปครับมาอันนะไม้แรกยังนิ่งๆอยู่ครับ ไปครับไม้สองครับ ไผ่อะไรนะไผ่อะไร ถอน กดนะโดนแล้วโดนแล้วอ้าวอะไรเนี่ย แม่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แปลกๆครับ มาแฉลดกินขนมปัง <laughs> มาแล้วครับแต้มแรกครับ หมานๆฮะ ปะตองนั่นแหละครับ มาแล้ว แต้มแรกมาแบบงงๆ ไป กินขนมปังเหรอเธอ ปลาล่าเนื้อทำไมไปกินขนมปัง นะครับไม้ที่สองก็แต้มแรกมาเลย ไปครับไม้สามครับ ไป กดนะกดโดนแล้วโดนแล้วครับ โอ้โห กำมังครับกำมังแต้มใหญ่ๆเลย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ผมก็ว่ามันมีเม็ดมีภัยอยู่นะ มีเม็ดมีภัยอยู่นะ มีเม็ดมีภัยอยู่นะมา จะไปไหนเกี่ยวทั้งหัวทั้งหางอ่ะมา ครับแต้มสองเรา แต้มสองเรา กำมังไซ ใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับนะ กำมังไซโตครับ ไอ้หมานหมาน หมานแล้วหมานแล้ว มันเงียบๆแล้ว ชั่วโมงแล้วได้ปลาสองแต้ม เงียบแท้ มีเม็ดอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้จังเลย เดี๋ยวเรามา39ลงเป็น balance แตะดูดิ ไม่แน่ไม่แน่ลองดูหน่อย จะได้หายสงสัยว่ามันอะไรกันแน่ เพราะว่า39ผมมีทำ balance แตะไว้เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู กินจริงเหรอกินจริงเหรอกินจริงสิกินจริงสิ กินไปร้านงั้นเอาเดี๋ยว เอา45ขึ้นเลยอย่างนั้นนะ พอ45มันเงียบๆอยู่ ขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวพัก45ไว้ก่อน จบเป็น39ก่อน39มา39ตก balance แตะครับมา2ตะขอ สาย main ก็ 2.0 สายหน้า 1.5 ตะขอ 0.8 2 ขอ ปั่นเม็ดทั้ง2ขอเลยครับ มา เอาเป็นจริงเป็นจังกันมาหน่อยสิ ปลากินอยู่ระยะตื้นๆนะ มา ดูสิมันกินตื้นๆจริงไหม กินจริงไหม กดจริงๆกดจริงๆไม่รู้ปลาอะไรแต่กดจริงครับ ต่อกดดิ ยังไม่สุดยังไม่สุด ขึ้นมีขยับไหลลงไปแล้วโดนแล้วนะ ตื้อเลย ตื้อเลยนะ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหกระมังกระมัง กระมังกระมัง มาแล้วครับ รออยู่นานเลยครับ รออยู่นานรออยู่นานรออยู่นานมา แล้วครับ แต้มที่3แล้วมาแล้ว ได้ผลครับ ได้ผลได้ผลโอ้โหดูสิ ดูไซส์มันดิครับเต็มปากเลยครับ ครับนานาดูไซส์มันครับ เนี่ยไซส์โตเลย ไปแล้วครับแต้มที่3ครับ โอ้โห ปลามันกินอยู่นี่เอง กด เอาเถอะนะครึ่งคอเนี่ยลองกดลอง บางทีมันก็กินเบานะปลากระมังอะ พอแล้วลุย กดตอก ไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้วโดนดิ ไหล ลงไปหนึ่งแต้มหนึ่งข้อ เอามาเรื่องแล้วครับเกาะกระชังตัวเบ็ดเกาะกระชังตัวนึงเดี๋ยว เอาปลาก่อนเอาปลาก่อนเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เอาช้างขึ้นมาก่อน เอาช้างขึ้นมากระชังขึ้นมา ปลาก่อนกระชังขึ้นมา สอยตัวสวยๆเลย นี่ครับสอยเต็มกำเลยครับ เอาปลาก่อนเอาปลาก่อน ปลาก่อน ลงน้ำไป เม็ดขึ้นไผ่ขึ้นเต็มเลยหาเหยื่อเราไม่เจอเหรอ ไหลจมนะ โอ้โหไหลจมสวยๆเลยครับ กด กดอย่างนี้ยังไม่โดนตัวเลยปลาอะไร มาครับนะ เข้าสู่ช่วงบ่ายแล้วครับ บ่ายสองครับ เงียบไปพักหนึ่งแล้ว นานเลยครับเงียบไปนานเลยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ มาดูช่วงบ่ายดู อีกสักชั่วโมงฮะถ้าไม่มีตัวก็ จะเก็บของครับ เหยื่อก็จะหมดพอดีครับ เราดู ช่วงบ่ายสองสิจะมีตัวไหม เหยื่อก็จะหมดพอดีครับ อีกสักชั่วโมงอีกสักชั่วโมงมา นี่บ่าย 2:12 นาทีแล้วครับ นั่นแหละ จมสุดดอกนี่ ต้องรอจังหวะนี้จริงๆรอจมสุดดอกครับ ก็จะมาได้นะเธอ โอ้โห เล่นเราอย่างนี้เอง โอ้โหดูไซส์มันสิ ปลาตัวโตๆเนี่ยแต่มันกินยากมากเลย นี่ฮะดูไซส์ครับ มา ได้อยู่ มาอีก15 นาทีสุดท้าย อุ้ย เร็ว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  ทำแต้มหน่อยเร็วๆ15 นาทีสุดท้ายจะกลับบ้านแล้ว ไม่เอาครับ ไม่กินก็เก็บ ไป ดูผลงานปลารวมกันดีกว่า ครับก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับวันนี้ ตั้งของเสร็จตอนเช้าก็9 โมงครับ เริ่มตกระยะ 4-5 ฮะ ปลาเข้ามากินแต้ม ไม่แน่ใจว่าแต้มหรือ2 แต้มฮะ เห็นมันขึ้นใกล้ๆผมก็เลยเปลี่ยนเป็น39ฮะก็ตก39มาตลอดฮะ ใช้เวลาตกไป พอสมควรครับตรงนี้ฮะ ตรงนี้หมายตรงนี้มันน่าจะเข็ดหลาบ <laughs> เพราะว่าน่าจะเป็น หมายลงข่ายหวานแหเขาครับเพราะว่าตรงนี้มันอยู่ติดถนนเลยฮะ ผมมาสายผมก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลยลองแวะมานั่งตรงนี้ครับเห็นมันร่มดีเลยมันร่มหมดวันแล้วตรงนี้ฮะตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยฮะ ตอนนี้ก็3:12แล้ว ยังร่มอยู่เลยครับตั้งแต่9 โมงฮะ ครับนานานี่ครับสรุปผลงานปลารวมของเราวันนี้โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ นี่ครับ นี่ฮะกระมัง4แต้มครับฉลาดแต้มหนึ่ง โอ้กระมัง5แต้มกระมัง4กระมัง4แต้ม ปลาสร้อยแต้มหนึ่งฮะแล้วก็ฉลาดแต้มหนึ่ง ใช้เวลาตกไป หลายชั่วโมงอยู่ครับ ตั้งของเสร็จก็9 โมงเช้าครับ ตก 4-5 ได้ฉลาดมาตัวหนึ่งนึกว่าจะบันเทิงมันก็ไม่บันเทิงครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็น39ตก balance ฮะ โอเคครับไล่ตกมาตลอดเย็นๆฮะก็ได้อย่างที่นานาเห็นกันนี่แหละครับ ครับนะ ฝากถึงนานาที่เข้ามาใหม่นะครับ ไงก็ช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฮะจะได้ ทำคลิปต่อๆไปให้นานาชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ POK ก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนครับ นี่ครับน้องๆสายเบอร์ครับ นี่ครับ นี่ครับ สายเบอร์ ไปครับเก็บของ